ไงแกเลยเนาะ
ก็ดีนะ
ไอ้เฮียน่าจังวะ
มันเป็นเลโก้แบบกรอบ
เชี่ย เฮ้ยเชี่ยโคตรเท่เลย
มึงติดตลกไป หัวตาแน่เลย
เฮ้ยจริงเหรอ
เฮ้ย
อ๋อ มีสองห่อมีสอง
สองห่อผมมาซื้อสองห่อด้วย
ใช่สองห่อด้วย
ว่ามาม่า
ดีดีดีเดี๋ยวเอากลับ
มาสิกูเปิดเอง
ไปเอา
โอ้โห ของขวัญจากพี่กิวก็คือ
เฮ้ย
ไอ้ไอ้กิวมอบ
หมอบกูไหมเนี่ย
ครับตอนนี้เราอยู่กัน ปีใหม่เป็นคราฟนะครับผมนี่คือการจับฉลากครั้งที่หนึ่งและอาจจะเป็นครั้งสุดท้ายด้วย ใช่ไหมครับคุณจิมมี่
ครับ
ไม่เราดูเพลงกันเลยตอนนี้คือเราจะจับฉลากโซนนี้ของที่นี่คือของที่จัดมานะครับโดยที่มีรายชื่อมีใครบ้างใครก็ได้บอกคนหนึ่งซึ่งก็อยู่ที่ว่าใครจะดวงดีดวงร้ายคนดวงดีก็ได้ของดีๆครับคนดวงร้ายก็ทำบุญให้เยอะๆนะ
ก็ตอนนี้เรามีรายชื่อผู้ร่วมชะตากรรมอยู่นี่แล้วนะครับก็เดี๋ยวจะทำการจับคนแรกนะออกมาถ้าเกิดใครเขาเรียกว่านะผมมาจับคนแรกออกก่อนก็จะได้จับของขวัญใช่ไหม
ก็ก็เอาชื่อออกไปแล้วก็ชื่อขึ้นแล้วก็
แรกอ่ะเดี๋ยวจับเลยไม่เสียเวลานะเพราะว่าผมเริ่มจะหิวแล้ว ซอสเอ็ด ไม่มาเนี่ย
มึงไงมึงจับแทน
งั้นเดี๋ยวผมเป็นคนจับของซอสเองว่าจะเป็นใครได้ของขวัญไปนะ
อ่าซอสเอ็ดนะครับตอนนี้คนแรก
เดี๋ยวมันเดี๋ยวมันต้องมีคาถาก่อน
อ่านี่คือจับ
คุณยุ่งอ่ะ
ครับ
คนแรกครับอ๋อ
อ่าดูนะครับว่าคุณซอสเอ็ดจะได้ของใคร
คุณย่างเนยบอยครับผมคุณบอย
กล้วยเหรอกูต้องยืนใช่ไหมเนี่ยเอ้ยกูต้องจับไหม
แต่อันนี้จะได้จับไปแต่ก็คือซอสเอ็ดได้ของมึง
ใช่ใช่ใช่เหรอ
ก็แลกกันไป
ก็หยิบหยิบอันนี้ของมึงอยู่ไหนอ่ะอันนี้ครับของซอสเอ็ดนะครับ
ไม่ซอสเอ็ดซอสเอ็ดมอบแทนมอบแทน
อ๋อขอบคุณครับผม
มาเอาอีกนะ
ถือก็ได้นะเอามา
ร่วงหมดเลยจิม
อ๋อเดี๋ยวเราเปิดของก่อนอันนี้ต้องชื่อบอมบอกแล้วนะบอมบอกมาแล้วก็เดี๋ยวผมจะเปิดดูนะครับว่าของซอสเอ็ดเป็นคอถือวิสาสะเลยละกัน
สั่งแล้วเปิด
โอ้เสื้อฮูดโอ้โห โคตรดีอ่ะ
อันอันนี้ใส่แล้วป่ะเนี่ย
โอ้โห ข้างหน้าสวย
อ่ะจิมจิมเช็คกลิ่น
เหมือนขี้เกียจจัดลาย
ไม่มันสวยนะเว้ย
จิมจิมเช็คกลิ่นนะจะใส่ยัง
ใส่แล้ว
ไม่เยอะกูออกแบบเป็นไงนะเว้ยเนี่ย
อย่าเข้าใกล้จมูก
โอเคอันนี้ให้ซอสเอ็ดไปนะ
อันนี้กระเป๋าไม่ได้ใช่ไหม
ใส่ใส่ได้
พี่ขอเถอะวะ
สองแนวได้
ไม่ไม่อยากได้ใช่ไหม
ก็เดี๋ยวจะให้น้องบองจับนะครับน้องบอง
กูไม่ต้องไม่ต้องดูมือต้องดู
ไม่รู้ว่าใครใครให้ของไม่ดีก็จำไว้นะ
โอ้โห ของพี่กิวของพี่กิว กูจับได้ของมึงเนี่ยนะกูก็ไปซื้อกับมึงเนี่ย
ตัวไหนวะ
กูเปิดเอง
ไปเอา
โอ้โห เอาของขวัญจากพี่กิวก็คือ
เฮ้ย
ไอ้ไอ้กิวมอบ
หมอบกูไหมเนี่ย เหี้ย
เอามงกุฎมาใส่เอามงกุฎมาใส่เลยใส่เลยใส่ได้ไหม
ไม่คือมันก็รู้นะว่าผู้หญิงมาแค่สามคนมันก็ยัง
อะไรอยู่วะ ทำไมกูต้องได้อะไรอย่างเงี้ยวะ
อะไรวะ
พี่บอมเป็นต้นหญิงแล้ว
อะไรอ่ะจับจับ
มันเป็นคนห่อแบบกูนะมันเป็นคนห่อ
ใช่เหรอ
นะ
เร็วเร็วเร็วอย่าลีลาอย่าลีลา
ไอ้เหี้ยเหมือนแบบแก๊งแม่สอดแม่งจับกันได้เองไง
ไหนดูชื่อหน่อยดูชื่อหน่อยนะของใคร ดูชื่อด้วยดูชื่อด้วยกระดาษกระดาษกำไร
แกแกแก ไม่มึงก็รู้อยู่แล้วของกูอะไรอ่ะ
แกะแกะดิแกะแกะเขาดู
แกะเลยแกะเลย
โอ้ย
ไอ้เฮ้ยเราไปซื้อมาด้วยกัน
ไม่ได้ซื้อของกูอะไร
คืออะไรอ่ะ
หนังสือว่า
โอ้ย
ห้าเล่มเนาะ
อุ้ยดีจัดเยี่ยมกูชอบเรื่องนี้เฮ้ยมึงให้ของขวัญ ไม่มึงให้อะไรอ่ะ
ไอ้เหี้ยกูได้ตุ๊กตา
ดูเรื่องแรกก่อนเรื่องแรกเรื่องแรกเรื่องดีเว้ย
คนดีอ่ะคนนี้ไม่อ่ะ
เออเร็วเร็วเร็วตาต่อไปตายเอิร์ธจับ
อุ้ยดีจังเลยอ่ะ
ไอ้ตาเขาจับแล้ว
ไอ้เหี้ย
อ่ะ
แล้วมึง
เออจับนะ
ดูชื่อด้วย
อ๋อสอสอปลาสอปลา
ฮะ
อิจิอิจิอิจิ
เออได้ของพี่ฟ้าเอ้ยเปิดดีมึงอ่ะ
เราอะเดิน
ผมมา
ได้
มาสิ
มาแล้วไปดีไปส่ง
ผมมาสีนี้ชมพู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 อ่ะสมมอบสมมอบสมมอบ
ป้าเปิดให้พี่ดูดิคืออะไร
คัดเลยคาถาเวทมนต์
ไม่ให้ให้เอิร์ธแก่ก็ได้
ให้เอิร์ธแกะก็ได้ครับเจ๊
ค่ะเหมาะกับพี่เอิร์ธที่สุดในโลก
มามาอ่ะทุกคนปรบมือปรบมือ เออ
เหมาะกับพี่เอิร์ธที่สุดเลย
ทำไมหมอปลาตบมือคนเดียวอ่ะ
น่ากลัวจังเลย
ลืมลืม
เฮ้ยมึงใส่มงกุฎดี
เฮ้ยเรื่องของขวัญดีจังเลยอ่ะ
ที่จริงมีหลายเรื่องเลย
ใช่หรอดูกิ้วให้ดิอะไรอ่ะอุ้ย อุ้ยขาตั้งไหม
เอ้ยเอ้ยเดี๋ยว
ไม่ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวเรา
กูว่าในกล่องไม่ใช่แน่เลย กูว่าในกล่องไม่ใช่แน่เลยเชื่อกูป่ะ
เฮียไหม
กูว่าในกล่องไม่ใช่มึงเชื่อกู
ในที่สุดกูได้ใช้ไม้ใหม่สักที
เย้ยินดีด้วยนะพี่เอิร์ธ
อ้าว เฮ้ยมาข้างในอาจจะมีขามาอยู่
ใช่มีมีมีค่ะไหม
ขนม
ไม่มึงฉีกกล่องไม่ดีเหรอ
ขนม
ไอ้เหี้ยเหมือนกัน
มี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  อ๋อมีตัวที่สองอ๋อนางเงือกนะ
มีนางเงือกด้วยนะ
มีมีมี
โอ้ยเอาไปเลยอะไรมึงอ่ะ
โอ้ย
เอาไปดิ
ยังไม่หมดยังไม่หมด
สีชมพูหมดเลย
โคลอน
แป๊บนึงครับเอางี้ถ้ารอบหน้ามีจับกูไม่เอาหนังสือการ์ตูนมาลงแล้ว
เอ้ยดูคิวของนะ
ไม่น่ากลัวมากอะดูดิ
ไงกูนึกว่า
คอขาดเลย
เอ้ยคู่กูไหมเนี่ย
ปลาปลาจับไปปลา
โอเค เอาไปจับจับ
เอาไปปลาจับ
ของนะ
นาซีเข้าคันแล้ว
กลัวกลัวกลัว กลัว เฮ้ยตัวตึงด้วยดิ
อุ้ยกล่องใหญ่เลย
กองใหญ่เลย
อ่ะมาตบมือปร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 บมือ
เปิดดีเปิดดีเปิดดีให้ฟ้าเปิดไงให้ฟ้าเปิดไง
เยอะเลยเหรอ
ไปไปชื่อของคืออะไรอ่ะ
มีประมาณ
โอ้ยเรื่องนี้หอน่ะจัดอะ
คัตเตอร์คัตเตอร์นี่ซื้อ
คัตเตอร์ไหมไหน
ใจเย็นใจเย็นนะ
มึงรู้ไหมมึงรู้อยู่แล้ว
ฮะ
สีชมพูอ่ะ
อะไรวะ
อันนี้
อะไรอ่ะ
อ่ะ
เกงเหรอ
เฮ้ย
อ่ะเปิดที่ร้านเปิดที่ร้าน
เอ้ยเดี๋ยว อะไรเนี่ยนี่คืออะไร
ขนมจีนก๋วยจั๊บยวนเนี่ย
หมูยอ หมูยอเยอะบนเหรอ
หมูยอบน
เฮ้ยหมูยอ
ของแรงเลยพี่ของแรงเลยนะ
อีกห่อนึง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 
เท่โอเคเลยหมูยอที่ตายยังไง
แน่แต่กูบอกแน่เฮ้ย
แล้วจับหมูยอแล้วมาจับผ้า
เฮ้ยเสื้อสวย
เสื้อเหรอ
เสื้อ
อ๋อ
เสื้อโซยไซโคนได้ใส่
เฮ้ยสวยสวย
น้องของมันดีกว่าของมึงอีก
ไม่อย่าว่าของมาของดีกว่าไป
โอเคมาได้หมูยอได้หมูยอมา
เอาใส่ของไว้ใส่กล่องไว้ใส่กล่องไว้
ผิดหวังว่ะ
เอาใส่กล่องไว้
ได้ได้
ใส่กล่องไว้ก็ได้
ชีวิตเนี่ยรู้ว่า
กูก็ผิดหวังกับไอ้กล่องนี้
มาต่อไปนัสซีนัสซีส้มส้ม
ไปไปใครหายก็ตอนนั้นนะใครยังไม่จับก็ออกมา
เชิญได้เชิญได้
ของพี่นิวไอ้เหี้ย
ไหนเชิญได้เชิญได้เชิญได้
นี่นะครับของน้องนิวนะครับ
อะไรครับ
แบงค์พันแบงค์พันแบงค์พันหรอ
เป็นกระดาษที่เขียนว่าความรักของนิวมีค่ามากกว่าเงินหนึ่งร้อยบาท
อ่ะส่งมอบส่งมอบส่งมอบตบมือตบมือตบมือ
ผมครับผมครับ
ส่งทำไม
ให้กูเปิดไหม
อะไรอ่ะใช่หรอเฮ้ย
แล้วมึงได้กินทำไมอ่ะหิวนี่วะ
เฮ้ยเฮ้ยสตีฟไมครับอุ้ยน่ารักอ่ะได้ใช้อยู่ได้ใช้อยู่นี่ได้ใช้อยู่
สตีฟ
สตีฟอ่ะดีดีกว่าบ้าบี้อยู่ดีกว่าบ้าบี้อยู่
นิ้วจับนิ้วจับ
แหมเราก็ซ้อมรอเลยนะ
ตัดนะออกกินนะ
เอานี่ของจริงเหรอ
ใช่
ของเนย
ดี
นี่อะไรเนี่ย
รอดในคิวเอิร์ธบอมไม่ได้
เรื่องยาโรงพยาบาลนะ
ใครเขียนชื่อเนยผิดด้วย
ใครไม่รู้คนแถวๆนี้
ต้องมาได้ไง
ส่งมอบส่งมอบส่งมอบปรบมือ
เฮ้ย
ลองเปิดดูเปิดดู
ถูกแล้วอ่ะโอ้ขาเฮ้ย
มีสองอย่างมีสองอย่าง
เฮ้ย
อะไรกันอ่ะ
ชอบเนี่ย
อันนี้คืออะไร
เป็นแบบน้ำหอม
น้ำหอมอ่ะ
โอ้ไหนโชว์หน่อยโชว์หน่อย
ไม่หอมเลย เฮ้ยมึงแลกของกับกูวะ
มึงดูไว้ มึงดูไว้ มึงดูไว้
เปิดประมูลครับเปิดประมูล
ถ้ากูได้กูโกรธอ่ะของไอ้คิว
เหรอ
กูโกรธอ่ะ
เอาเยี่ยของจะน่ารัก
อุ้ยได้ของจ๊ะ
ไอ้จ้าจ้า
ตัวเราได้
ผู้ใหญ่บ้าน
สวัสดีครับ ผมบวย
มะม่วงสิบลูกใช่หรอ
ม่วงสิบลูก
อ๋อนี่ครับ
เจอกันเจอกันส่งมอบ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 ผู้ใหญ่บ้านส่งมอบให้ลูก
ใหญ่มาก
แกะเลยแกะเลย
อ่าแกะเลยคัตเตอร์คัตเตอร์
คนไทยรู้กันอยู่แล้ว
หรอคาดหวังนะคาดหวัง
ให้เขาให้ให้เขาให้เขาให้เขา
โอ้ยลึกลับซับซ้อน
เอาเพิ่งซื้อนี่
น้องกี้เลย
หัวตาแน่เลย
เฮ้ยจริงเหรอ
อ๋อ
มีสองห่อมีสอง
สองห่อผมมันซื้อสองห่อด้วย
ใช่สองห่อด้วย
ว่ามาม่าเป็นคน
นี่นี่นี่เดี๋ยวเอากับ
ว่ามาม่าเป็นคนเนี่ย
อะไรจ้าปีใหม่จ้า
แล้วเหรอ
อ๋อมี
ร้อยเจ็ดสิบกว่าบาทเลย
มีหนึ่งชิ้นมีหนึ่งชิ้นมีหนึ่งชิ้น
มีหนึ่งชิ้นหนึ่งชิ้นนี่
มาอ๋อขนม
หักคนหลัก
อิ่มแน่อิ่มแน่
ไอเอิร์ธอิ่มแล้วเนี่ยนั่ง
จ้าจับจ้าจับ
ให้อะไรมาเนี่ย
ไปจ้าล้วงอะไร
เฮ้ย
ให้ดูส่งส่งแล้ว
ยังยังไม่ได้
อ๋อใส่ใส่ใส่ลงไปแล้วใช่ไหม
จิมมี่
ดีดีของกูดีของกูดี
สมมอบสมมอบ
ไม่แอร์ที่เลือกให้เลยนะ
หันหน้ามาหันหน้ามาได้หันหน้ามาได้สมมอบสมมอบสมมอบนี่สมมอบ
ไอ้กูกูเป็นคนเลือกของขวัญดีกูบอกกูคนเลือกแล้วกูมึงใครดีกว่า
ไอโฟนเหรอ
โอ้โหจิม
จะได้ไววานี่แอปเปิล
อะไรอ่ะ
กล่องเพลงเหรอ
กล่องปลอมมากกล่องหลอก
อะไรอ่ะเปิดไงอ่ะ
น้องบอกเปิดยังไงเฮ้ย
คุ้มคุ้มคุ้ม
ไอ้เหี้ยมึงคุ้มคุ้มอยู่แล้วมึงเอามามาจับ
คุ้มครับได้แล้วคุ้มคุ้มไปกินละ
ใส่ได้ใส่ได้ใส่ได้
มือสองมือสองมือสองเนี่ย
โอ้ยมึงเอาดีแล้วนะมึงเอามาม่ามาจับเฮ้ยมึงก็ดูดมึงครับทำงาน ตั้งดูดไม่พักเลยเฮ้ยได้นีโน่นีโน่
โอคลิปโอคลิปคุณนึกว่าของดีมากเลยนะสมมอบสมมอบสมมอบ
พี่คาดหวังมึงได้ใช่ไหม
ได้ได้
แต่ได้ของมึงกูโกรธ
สมมอบแล้วสมมอบแล้ว
แปะเลย
ไอ้คนไม่สอนได้คำเดียว
โอ้ยเพื่อนแกะห่อดีมากเลยนะ
ห้าห่อรู้สึกผิดเลยคาดหวังว่าผิดเลยฉีกเลยฉีกเลย
ฉีกเลย
เนื้อเหรอ
เฮ้ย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 
อะไรอ่ะ
เฮ้ยหมอนรองคอ
ของโปรดพี่จิมเลย
ของโปรดเลยจริง
ชอบไหมชอบไหม
ชอบชอบ
ใส่เลยใส่เลย
คุ้มเลยนะเอาเอากระติกน้ำพังแลกกับหมอนรองคอ
มึงเอามาม่ามาแลกมึงเอาอะไรอ่ะใส่เลย
นอกจับ
ไม่ชอบชอบดีดีจริงพูด
คนของ
เน้น
พิกกี้
กี้
ไม่ยอมเอาแล้วเอาแล้วใครเอ้ยเฮ้ย
นี่ครับไม่รู้ว่าได้ใช้ไหมแต่ก็เอาไปดูนะ
สมมอบสมมอบสมมอบ
เฮ้ยดังโง่ดังโง่
แกะเลย
อุ้ย
อุ้ยคืออะไรอ่ะหมอนรองหลังเหรอ
ใช่หมอลองหลัง
เอาเอาไว้ใส่
อุ้ยอยากได้
เอาไว้ในห้องนอนแล้วนอนในห้อง
จังเลยอ่ะ
เนี่ยเขาเขาต้องนี่เนี่ยสองคนเนี้ยเขาเวลาซื้อของเนี่ย
อะไร
ขอให้ชอบหวังว่าให้ชอบ
ตั้งใจให้เหมือนกัน
เมื่อกี้ใบเล็กขึ้นมาด้วยกูพับกลับมาเลย
มันมันฝั่งของจริง
ไอเล็กเหรอ
ไอ้ยอก
โอ้มึงดูมันพันดิ
เฮ้ยโอ้พอดิโกคุโบเคียว
พันดิแม่งพันเทปรอบเลยอ่ะ
โกโจอยู่ข้างในนะโกโจอ่ะ
โกโจอยู่ข้างในเนี่ย
อ่ะส่งมอบส่งมอบ
โปเกมอนในนิ้วบอกโซเกเตอร์
เปิดเปิดเปิดน่ารักน่ารักถึงกูอยากจะให้กินเป็นแซมได้แต่มันน่ารักไป
คือกูจะแกะยังไงวะแกะได้มาอ่ะขยะ
ก็อยู่ว่ากูได้ของน้องกูวะ
มาก็เป็นชิงจังแล้ว
ดูหน่อยมันมันพันทุกส่วนเลยอ่ะ
กูกลัวใช้เทปไม่คุ้มอ่ะ
คือกูแกะไม่ได้มั้ง
คือมันเหลือไม่เอาหรอกกลับไม่แกะ
มึงก็เอาคัตเตอร์กี่ซีมาที่มาดิโอ้ย
แล้วมึงไม่ผูกดีๆเรา
ประชาชน
แต่แกเราอยากรู้นานๆจัง
ชิจังเลโก้
เลโก้เหรอ
ชิจังโชตุด
แกะแกะเลยเนาะ
ก็ดีนะ
ไอ้เหี้ยนานจังวะ
มันเป็นเลโก้แบบกรอบ
เชี่ย เฮ้ยเชี่ย
เฮ้ยเฮ้ย
ของอยู่ล่าง
โคตรเท่เลย
มึงติดตลกไป โอ้โหแมวตกใจเลย
อ๋อเป็นเขาเรียกว่าอะไรเลโก้ไหม
เออคิจักโชตุด
ขอบคุณครับ
ครับน้อง
เร็วเร็วเร็ว
นี่แล้วกัน
โอ้โหต้องต่อเนี่ย
ตอนเอ็ด
โอ้ย
โอ้ย
ผมเป็นตัวแทนซอเอ็ดนะครับ โอ้โหสามร้อยบาทเลยวะ
ไม่เป็นไรแต่
มอบมอบของรางวัลมอบของรางวัล
เอออ๋อขอบคุณครับของพ่อตาเอ้ยของพ่อตากูดิของพ่อตากูดิ
ทารินภูของเชื่อ
ไปครับไปครับแล้วใครก็จับตอนเอ็ด
อ่ะจิมจิมจิมจับแทนเดี๋ยวไม่มา
จับ
ไม่ซอสเอ็ดจับไปแล้วไม่ซอสเอ็ดคนแรกไง
อ๋อสวัสดีจับไปแล้วหาคนมาจับก่อน
นี่หาคุณมาจับ
เอาไอแซมมาจับก่อน
โอเค
นั่ง
กูนี่ เดี๋ยวผมจะมาจับนะครับ
จะรู้เดี๋ยวฮาก่อนของเลสอะ
อันนี้ทาเลยนะ
หนึ่งสองศูนย์เก้า
อ่าเอาเอาอมยิ้มเม็ดโตไป
สมอบสมอบ
แต่ว่า
มึงอยู่กับยอกได้นะพันของขวัญนะ
ใครฟัดฟันเนาะ
แกะเลยพี่
มัน
คัตเตอร์หน่อย
แกะเลยคัตเตอร์ใหม่ไม่ติดเก่า
คนไม่ได้หนา
เฮ้ยของดีทีมของดี
เฮ้ย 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 ใช่
อ๋อเหรอคุณนึกว่า
เฮ้ย
เฮ้ยโตเกียวดีเวนเจอร์
ไม่รู้ได้ตัวไหนไม่รู้
ชอบชอบชอบ
ที่เราแกะดูดิ
อ๋อมันผมเป็นกระชาเหรอ
ไม่ไม่แน่ใจอ่ะ
อ่ะมันมันไม่ได้เป็นตัวนี้เหรอลูกใหญ่
ไม่แน่ใจเหมือนกัน
ช่วงนี้กำลังเบียวเลยเมื่อเอามามาทำไมเนี่ย
นี่นี่เลย
บอกแล้วได้ตัวใหญ่
ตั้งหน้าคอม
สวยสวยโอ้ย
อ่ะต่อไปพี่พีม
เอ้ยเออเนี่ยอ่ะยกยก
เหี้ย
สูงไปเอาเขย่าเขย่าถ้าขึ้นมือแดงถ้าไม่ขึ้นมือดำ
เฮ้ยเฮ้ยได้เข้ามือ
เบอร์หนึ่งได้แก
ได้เข้ามือว่ะ
ตัวหน้าหน้ากล่องรอรอรอ
มึงแก่เร็วๆสิไอแซมนี่ไงแซมมี่
เรื่องของพี่แซม
กล่องไหนวะ
อะไรอยู่
อุ้ย
ใครไม่ออกโก้เลสไอเหนือ
อะไรเนี่ยสามคน
กูไอแซมได้ของไอเล็กใช่ป่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยของกินของกิน
ได้ของฟรีไปแล้ว
เออว่ะ
เฮ้ย
อ้าวถ่ายกูไหมอะ
นี่มีกระชาด้วยกระชาด้วยไข่อ่ะ
เฮ้ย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 น่ารักอ่ะ
นาบีนาบีนาบีนี่นะ
หมวกหมวกอุ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยนี่สวยสวยดี
ขาวนี่คือคนถือปืนใช่ไหม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกินวันนี้ไหมเนี่ย
เฮ้ยมึงเลือกของขวัญเก่งนะเดี๋ยวเดี๋ยวนั่งคิดเลย
ขอบคุณครับขอบคุณครับหมด
ภูมิใจภูมิใจ
อ่ะต้องหาคนมาจับใหม่ไหนมีมีใครยังไม่ได้ของขวัญบ้าง
โก้เหนือ
แล้วพี่เลสคัตเตอร์
โก้เนี่ย
อ๋อกูรู้แล้วคัตเตอร์หายไปไหน
โก้เหนือเลสเหรอ
ใช่แล้วเดี๋ยวคัตเตอร์แล้ว
อ่ะจับ
อันนี้ของใครอ่ะ
ไอ้ไอเนี่ยให้เหนือจับ
ผมครับ
มันเดียวนะมึงจับสองพกมา
เนี่ยผมได้
ไอเลสไอเลสได้เนี่ย
มอบเอาเลสไปมอบไปเลสไปมอบ
เลสมอบเลสมอบมา
เฮียกูได้กูได้อะไร
มันยังขี่มอไซค์อยู่เลยเนี่ย
ไอเลสมอบก่อนจอดก่อนเลสเลสจอดก่อนเลสเลสจอดก่อนเลสไอไอเหนือได้ของมึงเนี่ยเลสแก่แล้วเลสจะแก่แล้วเลสแก่เลยไหมพี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแกะดีๆแกะดี
ตัดแล้วเนี่ย
กูไงเฮียไม่โดน
อะไรอ่ะ
เป็นขนมแน่ๆเลยว่ะว่าขนมว่ะแม่งกล่อง M M D กูรู้เลยเฮียขนมแน่
โอ้โหถ้าเปิดมาเป็น ซี พี ยู จริงๆ
โอ้กู
ว่าตัวเดียวกับยอ
โอ้กะปิว่ะ เฮ้ย เฮ้ยได้โปเกมอนเฟสอ่ะ โอ้ยโยนเลย เยี่ยมไม่เอาปีแล้วเยี่ยมเยี่ยมโปเกมอน
เปิดเลยเปิดเลยเปิดเลย เป็นครับมันนั่งเล่นโปเกมอนโกตอนนั่งข้าว
ได้อะไร
กะปิเลยนะเว้ย
ตัวอะไรตัวอะไร
ไม่ได้แล้วกล่องอยู่นี่น้ำพริกกะปิเลยนะ
เดี๋ยวพี่
เฮ้ย ได้ตัวโปรดอยากได้
รู้จักไหมชื่ออะไรตัวชื่ออะไร
จำชื่อไม่ได้แต่มันน่ารัก
แต่ตัวโปรดแต่ไม่รู้จักชื่อ เป็นตัวโปรดที่ไม่รู้จักชื่อ
จับดิจับดิ
เอ๊ะเดี๋ยวพี่จับให้ใช่ไหม
ขอบคุณครับขอบคุณมากครับ
เดี๋ยวพี่จับผมมาให้
วางเลยวางเลยวางเลย
ไอเหนือไม่ได้ ต้องจับให้เลสด้วย
ไม่แต่มันเหลือแค่โก้กับเหนือ
อ๋อแม่ก็จับให้เลสดิ
อ่ะจับเป็นพิธี
อันนี้ของใคร
ไอเลสได้ของไอเหนือ
ไอเลสได้ของไอเหนือ
ให้ผมแกะไหม
เออมาแกะดิ ให้จิมแกะก็ได้ให้จิมแกะก็ได้
อ๋อ งั้นเลสต้องได้ของโก้ อะไรอะไร
จับไปจับไป
ไอไอเลสไปแล้วอ่ะเออช่างมันกูเองเลยแต่กูเคยเลสนะ
มึงเคยเลส
ผมผมเลสเองครับ เลสไลออน
ไอ้ยี่นี่ก็เสียเลย
มันมาทำไมอ่ะ
คนอื่นเขาเขามาเปิดคลิปเอแล้วแต่
พี่เลส
แกะเลยไอของดีของดีชัวร์คนนี้
แกะเลย เฮ้ย เร็วจิม
แผ่นมาร์กตา
ส่งให้ไปเลย
จบไม่ต้องส่งสิ ชิ้นสุดท้ายครับพี่น้อง อ่ะเอาไปขอเหนือ
แกะเลยแกะเลย
ของเหนือ
ไอเหนือมามอบเลยไม่ต้องกลัว
โกโก้กลัว
ไม่มีอะไรน่ากลัวนะของจริง
เปิดก็รู้
ส่งมอบส่งมอบ
ครบทุกคนแล้วใช่ไหมไม่มีใครขาดเลยนะ
เดี๋ยวโก้เปิดเดี๋ยวก็รู้
สองร้อยเลยเหรอ
น่ากลัวจังวะ
เฮ้ยเป็นไรเหนือ
ดูไว้
หมดแล้วไอ้จิมหมดแล้ว บอกบอกให้มันเงียบก่อนนะ
ทุกคนครับทุกคนครับ
เงียบก่อนเงียบก่อนเงียบก่อน
ครับผมวันนี้ก็กิจกรรมเราก็มีแค่นี้ก็ถือว่าสนุกครบถ้วนนะครับทุกคนก็ได้ของที่น่าชอบกันนะครับใช่ไหม
กูไม่น่าชอบ
ใคร
ชอบมากเลย
ก็นะครับปีใหม่แล้วก็ทำตัวดีครับติดตามเป็นครับต่อไปนะครับเดี๋ยวเราก็เป็นกำลังใจทุกคนเสมอนะครับทุกคนก็ฝากเป็นกำลังใจเราด้วยครับ
ส่วนช่องพอบอดี้ดิสเครดิตนะครับ
อ่าครับผม
ทำเลื้อนหนึ่ง
มีความสุขมากครับผมครับ
บ๊ายบาย
น่ารักมาก